อ้าวน้องพอดมาแล้วนี่หว่า อ้าวเหลืออีกสามนาทีต้องพอดมาอ่ะไปต่อยกับน้องพอดแป๊บนึงนะ
เออก็ต่อยไปก่อน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไล่
น้องพอดเขา
ต่อยเยอะ
น้องพอดเขาวอน ตบเหม่งน้องพอดตบเหม่งน้องพอดตบเหม่งตบเหม่งไหมครับ ตบเหม่ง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  น้องพอดน้องพอดสู้ๆน้องพอดสู้ๆเอ้ย เฮ้ย ตึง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  ตบเหม่ง ตบเหม่ง อืม ตบตบเหม่งตบแบบแว่นแตกอ่ะ อืมอืม อืม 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 <laughs> จัดให้น้องพอสนะฮะจัดแบบ เดือดเดือดอ่ะ อืม นี่ไอ้อัดมุมพี่ไว้เฮ้ยโจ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 พุ่งชนตึง ตบหัวแม่งทีนึง โอ้ยใส่ใหญ่เลยโป๊ะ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  โป๊ะ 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 โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ตบผมเองโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะตบผมเองปัง โป๊ะ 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 แกล้งน้องนะ พี่ก็ใจร้ายเกิน จิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย ตบแม่งเลย ชิคกดู <laughs> สองทุ่มมือเดี๋ยวพี่ไป Animal Party อ่ะ วันนี้น้องปูนไม่มาแล้วแต่เอกน้องปูนเข้ามาบอก
เออ ไปไหนอ่ะ
ไปเล่นไปดูหนังมั้งนอนดูหนัง
ไปดูหนังนะ
อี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 
มีด้วยเหรอนอนดูหนังน้ำปูเนี่ย
เอ้ยไม่รู้ว่ะ อืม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  โป๊ะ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  โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ ปัง อืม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  อืม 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 เออเออเออ เออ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  เออใช้ท่าไม่ตายเหรอ พี่ไม่ให้ใช้ ตบผมเองครับ ตบผมเองครับ เออ เออ น้องพอสต้อง ค่อยๆฝึกไปครับค่อยๆฝึก เปลี่ยนสไตล์ด้วยน้องพอสเพราะว่าไอ้สไตล์อันนั้นมัน มันดังแป๋วแป๋วแป๋ว <laughs>
So close to the glow, hey to light that I will hold. Now it's time together was long. Show me how to slow down and to shine bright. Wherever you go, then I'll be your side, so that we can see through the night.